ทำไมเล่นกันแปลกๆของ Full Sense อะ
Come down to this.
เฮ้ย Full Sense เล่นกันแปลกๆโอ้ยไอ้ตาย นี่ใช่ไหมของจริงว่ะโอ้ยไอ้นายกูว่าแล้วโอ้โหโอ้โห วาย วาย อะไรวาย oh my fucking god ยิงสแกนยิงคนหนึ่งสองสามไวอ่ะ เอาละครับผมเริ่มมาจากปืนพกดูทรงแล้ว ทาง ZETA เหมือนจะไป B ไวนะครับ แล้วก็คือเป็น Cypher นะ ที่อยู่ B มีกล้อง retake โอเค full retake ครับ เฮ้ย เอาเราเปิดกล้องไว้เลย เปิดกล้อง เอ้าเฮียไม่ได้เก็บไว้ retake แต่คือดู สแกนเข้ามา
ครับผม
เฮ้ย เหมือน fake แต่ไม่เข้า เฮ้ย
ไม่ mid to B จะไปเข้า mid to B
จริงเหรอ
ใช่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 เขา fake ให้ตัว B เล่นเห็นเจอแล้ว
โอเค เจอแล้ว
โอ้ย retake ล้วน retake ล้วน
Get the B site relatively free. The trip was
retake ล้วยคืออะไร
ไม่รู้
For Jit Boys.
วิเฮ้ยทำไมเล่นกันแปลกๆของ Full Sense อะเฮ้ย Full Sense เล่นกันแปลก
ซ้อมมาซ้อมมา
Gunplay.
นั่นไง
Lucky to be alive, but Eco
โอ้
โอ้ยไอ้ตาย
นกบิน
Down Shota, so some of that late lurk presence now removed.
เช็คเช็คเช็ค
Sugar Zero holding forward, but it's gonna be
สวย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 
X D L
รอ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 
Find one.
Hey!
Zero as the right click tie going to be taken down.
เฮ้ย
They drop right in front of X D L as Primmie will fall. X D L cleaning up three in the
ยังไงพี่มันเมื่อกี้ให้ดูเลทหกยังไงยังไงไปแล้วนะเนี่ย
So just kind of keep scaling.
เหี้ยเอาแล้วไง
They're giving that space for free by Full Sense.
เอา
เจอเยอะ
Shota
อุ้ยเอาแล้วเขารู้เหมือนจะทำ A
as well as the
แล้วเขาจะสวนเข้า B
Full Sense. Four players.
เอาอีกแล้วไง
Continue
โอไลอัพมีแค่แค่สุ ก้านี่หว่า
push their way forward.
เอาอีกแล้วไง
A main.
ลูกรักนี่หว่า
Shota
เสมอมา
He drifts back to join in with the rest of the team over towards the B site, which is
ไม่ไปแข่งเองแหละบัสเอ้าบีฟ
User joined your channel.
อะไร
If they
ฮะอิง
kind of read that
ไอตาถามไอตาล
he's gone
ไอ้ตา
ไอ
It seems like they
โอ้โห
gave up on that idea for a brief moment.
Oh.
Shota able to find a second kill.
พี่อิงพี่เขาบอกว่า
Goes perhaps, but
มีช่องแชทบอกว่ามันต้องไปกรอกแบบฟอร์มอะไรนั่นด้วยอะ
that one up. This should just be a call to get stacked up.
ไอ้นายเสียขวัญหนึ่งหนึ่งแพ้รอเฮียอะไรอ่ะศูนย์สองแล้วนะมึงดูดิ
Rotates over to top mid.
โอ้ย แย่แล้วว่ะอิงกูบอกเลยแย่แล้ว เพื่อน
Find the right timing.
จริง
More than he can chew.
อากาศมันหนาว
เฮ้ยแล้วไอ้นายมันไม่สระผมบ้างเหรอวะ
It's got to be
เฮ้ยอิง
careful
มันใส่น้ำมันหรือเปล่า
for Eco.
เอาดิมันบำรุงผมเหรอ
Keeps that for the next round.
ใส่แหวกใส่แหวก
Wanna lose that, make some noise.
Huh?
So Full Sense can just stay tucked back in this corner.
น่าแต่งอยู่แล้ว ปะ ก่อนก่อนแข่งอะมัน
Spike should be able to take him out from there.
ต้องแต่งอยู่แล้ว
นายก็เลยบอกขอแบ็คเยอะ
As
โอ้
Spray down.
ว้าว แล้วความมั่นใจแม่งมาเต็มแล้วไง
All right.
จี
See what
เฮียแล้วไง
the adjustments are going to look like for Full Sense.
แล้วแจก ulti ไปเลยครับ
A little bit of help over towards that B site
คือ eco นะ
for Jit.
ชิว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 ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมาก
โอ้
Nice work from Shota.
โอ้มันยิงแม่นเนาะ
Good timing there.
เฮ้ยกูว่า map นี้น่าจะโดนว่ะ จริง ๆ นะเว้ย
Try to swing that Phantom.
เดี๋ยวไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเอา win นี้เดี๋ยวเอา win นี้
Eco
เอ้ยบัสเดี๋ยวจบ
throws up his hands.
อะไรอีกอะอิง มีอะไรอีกอะฮะ
เออเปิด
มึงพิมพ์มาได้ไหมวะ ไอ้เหี้ยต้องทักทุกที่เลยเวลา stream อะ
ฮัลโหล
Zero.
เฮ้ยว้ายไอ้ตาย
Forward takes
อุ้ยใช่ไหมของจริงว่ะ อุ้ย
Ground from him. Eco now dead.
ตายอ่ะ
อุ้ยของจริงจัดอะมึงดูมัน peek ยิงดิ
Out of this site.
ตายอ่ะ
Prowler gets the spot. They know that Zeta are going to be
เกิดเลยเซต้าเจอ
โอ้ยเหวอเลยเฮียมันมันยิงเวอร์มากนะช็อตเมื่อกี้เอาจริงปะ
ตุ๊ก
Shota
คือมัน peek แบบยิงไวมาก อะ
the rest of mid.
เราได้วางบี
I like the early ideas from Full Sense.
จริงๆ
Give up a little bit of space.
และโชตะ ครับ
Dodge the early haunt. Set up for the trap
มันดูทำเฮียอะไรทั้งๆที่เพื่อนมันมา B main ข้างหน้าวะ
ตอนแรกผมว่ามันกันอยู่ปะวะ
Mention.
เนี่ย
เฮ้ย อ้าว เรียบร้อยเลย Twitch แบนกู
Damage.
หมุน
Unable to find much there with that bulldog.
อุ้ยยิงไม่โดนแล้ว เอาแล้วครับเอ็ก
สบาย
ดี
Side is now down to X D L to see if he can make something happen.
มาแล้วมาแล้วมาแล้วที่แม่งยิงโคตรมัน
Otherwise, flop.
มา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 
Very solid start.
เดินมาก็หลับดีเหี้ยลีออน
แม่มาแล้ว มาแล้วสงสัยง่วงมั้งน้องไอ้เหี้ยเลยก็หลับเด้ไอ้สงสัยง่วง
ใครพูดวะ
Leaving
ไอ้นาย
Zeta again.
เหี้ยอีกแล้วไอ้สัตว์เอาอีกแล้ว
Looking for that opportunity.
ต้ามันเล่นแบบเงียบมากเลยว่ะ
Shota
To try to pick off somebody here from Zeta, but Absol just scales forward, finds Jit.
Hey, ow. Hey,
That's that heaven pressure now removed.
สวยพี่มี่
He will be able to find one. Sugar Zero be taken out by Absol, able to find a second.
Ui. สวยตาย
Fall, Ty. Finding X D L on the approach, pinned to the corner.
Ui, ตายเอาพี่หน่อย
To reveal. Convergent path's going to be sent out, but Eco not tagged by it.
สวย
Move.
Leviathan just comes in off the flank.
ทีทีรู้แล้ว
And now it is down to Absol.
รู้แล้ว
Would have to be an ace clutch to make it happen.
Ui.
Finds the third. Swings out a little bit wider, but just cannot confirm the kill on the tie.
Oh. เฮีย ไม่ให้เฮียนายโคตรเวอร์
Prowler to
เอาละครับ ไอ้กล้องรู้แล้ว ไอ้กล้องตั้งเป้าคมๆน้องเฮ้ยไอ้นายกูว่าแล้ว
ไม่เป็นไร
ใครให้มันไปหนึ่งหนึ่ง
Capitalize, taking out both.
ไม่เป็นไรเหลือรุ่นใหญ่อยู่
X D L.
เหลือรุ่นใหญ่อยู่สิ
กูว่าแล้ว
Panel. See if he can get
ถ้ามันยิงอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมั่นใจเว้ย
ชิวชิวเหลือรุ่นใหญ่ สี่คน
Dialed in on the angle with the Outlaw. Will be able to find it.
โอ้โห จัดให้กูแจ่มๆเลยเมื่อกี้
Yeah, and a good
กูเครียดว่ะ
here.
Bucky in hand for Eco.
Oh.
Gonna look to try to see if he can
มาแล้วครับจังหวะนี้
Down B-esque magic.
เดินเข้ามามาตัวปลอมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
That for now has the overdrive in play, quickly looking to try to take some space.
คิรัวยังไงเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยสวย
Back, but I mean, still getting ping revealed, so just take
สวย
Primmie finding one.
โอ้เล่นโคตรดีเลยเล่นเล่นดีมากเล่นดีมาก
ตัวอะไรวิ่งมาไม่รู้นักวิ่ง
แล้วอัพโซอัพโซ โอ้โหเฮียหลอกยับเลย
Every angle just wrested away from their control. Killua with another big round.
ไม่มีอะไรมากมายครับชิว
ยิงโหดมากยิงโหดมากจริง
Ever since
ๆกูไม่ค่อยชุดนี้เลยว่าแปลกๆจบเราง่ายไป
Struggling to
มันคมมาก
get there, and you know you lose Depp, who's one of the best we've ever had in Pacific.
เอาแล้วไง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 เฮ้ยกล้องใจเย็นน้อง
Difficult.
กล้องกล้องกล้องว้ากูว่าแล้ว
Will be able to strike a little faster. Killua gonna be
ว้าย
Oh, Tyus just landed on him.
แล้วจังหวะ นี้
Well, that makes for a very easy kill.
มาแล้วหนึ่ง
Primmie, however, still here. Does manage to find one.
สวย
Zero gonna be
อุ้ยอุ้ยเอายิงไม่โดน
Trying to get these shots across the Considers a dimensional drift for a brief
โอ้ เอาไงนายมืด
moment, but eventually decides
สวยมากอุ้ยแล้วนายวับมาเลย
And it's all in the hands of Eco with that Bucky, and he's about to walk into a trip and spots and clears it.
ชุดนี้ไม่ค่อยฮาเลยบัส
Just go all the way around.
Yeah.
ดีแล้ว คือฮามาสี่ห้าปีแล้วนะ
That Bucky.
Dropped it.
Oh,
He's taken damage.
คือมันยังไม่พอเหรอ
He's grimacing. And now he's trying to play it quiet.
We'll get a gun.
ฮะ มันตลกมาสี่ห้าปีแล้วให้มันโหดบ้างเถอะ
That's what I figured his end goal was going to be. I was trying to get to that.
This would surely be
Hey!
miraculous.
Whoa!
And it would be an ace. Up shot whiffing, but the time is gone. Full Sense. Know that they don't really have to try to play up against this one. They can just let the, the clock run out. As there you go,
สวย
boys will be able to strike.
ไปไปขอไหลยาวๆนะขอ
ไหลยาวๆไหลยาวๆสิบสามสองไม่ต้องลุ้นอะไรเยอะแล้วไปต่อกันที่แมตช์ Split
Yeah, some
มีโอกาส
หนึ่งหนึ่งแพ้ ความมั่นใจถดถอยจับไปหนึ่งแม็กตอนเขาทิ้งมาสองคน
ว่ากล่าวเกินจริงสมสู่อาชา
Zone dimensional
ว่าเก่าเกินจริงสมสู่อาชา ม้าเหรอ ใช่ไหม คือความหมายของมันคือโมเย็ดม้าใช่ไหม สมสู่อาชาน่ะ
ก้าวเกินจริงสมสู่อาชา
There's the reveal with the counter spam. Shota will be able to find the kill.
โมเย็ดม้าเหรอ
เฟี้ยวแล้วเนี่ย
Significant damage dealt. Pit now in play. Zeta Division
เออดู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 จังหวะ retake ก่อน
Back into their
ตายเอาให้พี่หน่อยตายน้อง
Close the gap between the two squads.
โอ้
เฮ้ย
Off shots. Go sliding forward, able to find
เฮ้ยมันออกมาเล่นอย่างนี้เลยเหรอวะ
Is there to trade it back.
เฮ้ยแล้วไอ้นายนี่คือแปลกๆเว้ย จริง ๆ นะ
Pushing in towards
อย่าจี้
have an angle.
กูไม่ได้จี้แต่มันแปลกๆจริง
Primmie. Spot out of the elbow, trying to go for the util.
ดูหันรถแฟดโอ้ไอ้เหี้ย
Primmie playing it patiently, eventually coming up with the goods, but Killua just cannot find the entry. Primmie likely is going to have to try to find the exit.
Wait.
Seems to be what they want. They want to attack.
Have a read on this though.
Yeah.
Ooh, the spot.
The way over is there's the spot. Was knowing exactly where he's at, but doesn't want to linger on that angle. Has to back away as the camera gets cleared out.
เสียง อะไรเบาเสียงอะไรเบา
This is great work, though, from Zeta.
Yeah.
I mean, they've opened up so much of the map for themselves. They can just get some even trades here on A. Be a fantastic
เล่นกันช้าแต่
position.
High swinging forward. He's going to get taken down. Eco
มาแล้วครับผม
Tripwire.
โอ้โห
Jit Boy's bit of a fadeaway shot.
โอ้ย เฮียช็อตนี้คมจริง
Lua just plants his feet.
โคตรโหดกระโดดยิง
โอ้ยมาแล้วครับ
X T L though has a
โยกบีอีกแล้ว
เหี้ย
โอ้ไอ้เฮียโยกไม่มันโดนเว้ยจริง ๆ มัน retake โหด
มันก็ retake ได้นะ
คือช็อตเมื่อกี้ที่มัน retake ไม่ได้นะ คือมันโดน ulti Viper เฉยถ้าพูดตรง
The Cypher setup was on A.
For what it's worth, Sugar Zero is doing a really nice job of understanding.
แต่มันเล่นกันนาน
ไอ้ตันก็ยิงได้แบบนี้ เนี่ย เอาอีกแล้วเนี่ย
He figured,
คือเดี๋ยวเพื่อนกูมันก็เศร้าอีกไอ้ เหี้ย
We got the kill over on A. They gave up the space.
สวัสดีครับพี่ๆทุก คน
They assume that's where we're pushing.
ไปพาตัวลูก
Angle. Able to find a tiny
แล้วถ้าเกิดเป็นตัวจริงกับช็อตที่ยิงง่ายเนี่ย กลัวได้หานะ
คอลัมโบ
หนึ่งปีที่เบอร์ลิน
This is what critical time here for
โอ้เรียบร้อยครับ
Able to flush
หนึ่งปีที่เบอร์ลิน
X T L trying to base forward, gets taken down. It's now on the shoulders of Sugar Zero.
แค่คิดก็สยองแล้วจอโนเซนแอด งานแลน
Trying to be the hero.
ไม่รอดยังไงก็ไม่รอด
โอ้ย
Smoke ready to go. The double push forward coming in.
โอ้ เรียบร้อยขาด ขาดเว้ย จริงๆมันมันขาดเว้ยจริงๆนะ
So Kalua collects the kill.
And now you've got that ult again.
เขาขอปีลีก
Bucky to back it up for Eco.
อุ้ยเราจะเข้าเราจะเข้ามาไหนมือสวน สวยมาก
ต่อครับ
สโมกปิด
ไม่ได้ยิน
ใครอะ
เฮ้ย
ใครอะ
Didn't register that at all, Sugar Zero. Just out in the open, top mid elbow. T P's forward, finds him in transit.
ไอ้ไอ้ลำเอางี้ถ้าเกิดมึงว่างๆมึงเข้าไปดูแมตช์ล่าสุดให้หน่อยแล้วมึงสืบให้กูหน่อยว่าไอ้เหี้ยนีออนมันคือใคร
Over to A once again.
คือมันโยนใส่กูใส่ไอ้ตาลใช่
มันตั้งใจโยนคนไทยเหรอ
คือมันโยนเลยใช่ แล้วแล้วมันพิมพ์ภาษาจีนมาด้วย
ไม่พูดเหรอ
Yep.
ฮะ
Tower's just been crumbled at the very last moment.
ไม่แต่ ไม่คือมันคือมันไม่ได้เปิดไมค์พูดแต่คือมันแบบ
โ
โยนเลยอ่ะ ฮะเออมันโยนเหี้ยเลยอ่ะ มาแล้วจิตบอย จิตบอย ขอเนียนๆขอเนียนๆขอเนียนๆจิตเอ้ยว้า
Bucky right there.
อะไรอ่ะ
He had an angle to be able to get that, but he just swings wider. Eventually falls.
อุ้ยวิ่งนิ่งมากไอ้เหี้ยคำเอ็ม
Leviathan will be able to get rid of Eco, stopping it from being a flawless.
โอ้ย
Now, he's gonna see if he can try to just
Oh. เหี้ยคามเอ็มจัดนะตอนเนี้ยโอ้ย มันยิงกันน่ากลัวจังวะ
Before that flash does bloom.
โหดอ่ะ
มาดิเฮีย
อุ้ย
Still should have the round in hand though.
ไม่ตายนายได้โชว์ไง
Time
เอา
tapping this one doesn't have it to half. Just now tries to bait him in and Sugar Zero
โอ้ เหี้ยนายแบบวัดแทบนะ
Shot.
ไม่ได้โชว์ไง
three K.
อุ้ยอะไรวะ ยิงดีสุดอะ
Both sides
ไอ้เหี้ยอ๋อง ชื่อเหี้ยอะไรวะอมหำ
เฮ้ยผมผ่านพระ
Virgin pass.
เฮ้ย
นั่นไง
Yeah, just double face forward. Eco hits the shot.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีกันบ้างมันมีกันบ้างมันมีกันบ้าง
Get himself over that one as Overdrive
ประกาศยิงหนึ่งแล้วโชว์ถอยไปผมพอนึกออกอยู่
You can whittle away at these health bars.
And look how they're planting. Look where they're setting up.
แปลกของเพื่อน
save ว่ะ
Won't get back sight.
เออน่าต้อง save ว่ะ
Should be Zeta with the round in hand, especially given the
เราหน้าเมนตีของ
back into A.
ต่ายอยู่
Oh, Shota.
อุ้ยเอาได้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  retake ไป
Again. They read it.
เอาโดนนะ
โอ้ retake ไอ้เหี้ยพิมพ์มาตายทีละคนเรียบร้อย
Nightfall going to be sent out. X D L looking to try to stave him off, but no one at home to
อุ้ยอะไรอ่ะ
resist
เฮ้ยสูตรไหนอุ้ยเรียบร้อย ตีสวย
อุ้ยไม่โดน
สวย
Sent here from Ty.
อุ้ยไม่โดนโอเมนด้วย
To avoid. Absol jumps to the
Why?
Up. Kalua.
Why?
Forward out. Connector is able to find two. Now it's all down to Absol.
โอ้
Kalua's got covering fire.
ที่มันยิงโคตร clean อ่ะ โอ้ยที่บ้าจัด
Goes the way of Full Sense.
โอ้ Full Sense ครับ
It's some of the
ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ
But backs away. Eco.
หลับ
Signs on the
โอ้เรียบร้อย
Operator set up, staring it towards yard. Primmie going for the repeat.
มาให้ครับโมมาให้ครับ
Sugar zero.
หลับ
Spam down the twelve H P,
อู้ไม่ได้หรอกเซต้าเพื่อนยอมโดนแท็บโดน
but Ty pushes through that fast lane, finding Eco.
แท็บ
โดนไหมโดน trap ปะไม่โดนเหรอ
Dwindle here for
เฮ้ย warp ขึ้นกล่อง เฮ้ย มุมอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมุมอะไรอ่ะนาย เฮ้ย
The one, the neural theft now going to be invested.
นายน้อง
Away. Give this angle, give the cage, but now you've really got nowhere to go.
Oh. โอ้โห
Swings in, faces
เรียบร้อย
forward.
ตัวท้ายโลด้วย
Looked like maybe he was going to make a go of it, but it's going to be Full Sense securing
แค่นายเนี่ยโคตรแบบอัน
นี่ว่ะลักกี้
ไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันเล่นแบบสไตล์ unpredictable อ่ะไอ้นายอ่ะ
Little bit.
Went the most roster
เขาพกปืนไปด้วยอ่ะ
off season.
ไม่ได้ปืนในเกมนะ
They really haven't.
โอเค
It's, it's
ถึงขั้นนั้นเลยเหรอ
It's, it's talent plus.
สมัยก่อนแม่งเถื่อน
เถื่อน
Well-
ไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
อืมจริง
You're right.
But I
แล้วถ้า bomb site B แบบชิวๆครับ
I get what they're saying.
เอ้า
ไม่หวังอะไรมาก
Speaking,
อ่ะ สูตรไหนน่ะ
Technically, the best kind of
สูตรเดียว
โอ้แล้วเขายึด ซี ที สามคนจบแล้ว มันจบแล้ว
ร้อยชนะ
Plant goes down.
เรา crossfire กันชิวๆหลังมี trap อยู่ไม่ต้องกังวล
ใช่
There's also a trip in the back
เกมมันเกมมันง่ายไอเกมมันง่าย
to at least alert of some kind of flank. They're going to be ready for as heavy as it is going to be.
เอ้าโดน trap โอเค แล้วหลังมาเยอะ
หนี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 
แล้วหลังมาเยอะแล้วหลังมาเยอะ รอรับ crossfire กับเพื่อน สวย
รอคอร์สแค่รอคอร์สเดี๋ยวมี smoke เติม มืดมาไอ้นั่นจะตายแล้ว รับกระสุน
ฮะ
อุ้ยยิงไอ้เพื่อน
Try to
Hey!
shots and eventually Eco.
อุ้ยเขาหายหมด
โอ้ยเอาเฮ้ย
แล้ว
Set a bulldog
ได้
สวย
ได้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 
เป็นโดนโลด้วย
Me into the corner.
สวย
สวย ยังไม่ถึงครึ่งยังไม่ถึงครึ่งเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย Recon bug
Down to X D L.
Recon ยิงไม่ได้อะ
The time he does not have
เฮ้ยเลยอ่ะ
ไม่ใช่หรอ
Full Sense.
ยิงไม่โดน
ไม่ มันยิงไม่ได้
Second half.
ฮะ
One away
Recon มันยิงไม่ได้เมื่อกี้
เพราะอะไรอ่ะ
มันยิงไปสองนัดแล้ว มันอยู่ในกำแพงอ่ะ
It's his job to cover
ใช่เหรอ
เออ
that main space. Zeta
ไม่อ่ะพี่บีเขาอุตส่าห์
For the stack.
ไปพาไปกินซูชิโร่โอ้
line up
ป่วยแล้ว
เออว่ะ
เขาพาไปกิน ซูชิ
between the legs there for X D L.
แบบสิบบาทตลาดทำไงอะผมไม่เอาแล้วที่ล้อเยอะอะ
Might work
ป่วย
if Sugar Zero can
ตอนทีซูชิตลาดอ่ะ
He saw his elbow. He's he wants this.
Worried about that
ว้า
โอ้
coming through and eventually will get his kill.
เดินมาคนเดียวมายิงคนเดียว เออ ชิวนะเฮีย มาเชล
สบายเลย บอกเลยว่าตกสองศูนย์แน่นอน อันนี้อะไรเนี่ย ยิงรอดวางขา
Finding too much value.
ต้องเห็นผีนะ
โอ้มัน stack ไม่ถูก bomb ด้วยว่ะ จริง ๆ นะ เรียบร้อย
ไอบอม ไปล่าเร็วไปล่าเร็ว
Was it Zeta that did that on Lotus to Paper Rex?
เอาเอาลูกแก้ว
ขาดบอกแล้ว
They stacked at stairs on A
Oh, you are stretch.
thing. Not.
I don't.
I think it was, but I can't remember.
Well, getting players in position and try to
มาแล้วจังหวะนี้ยังไง
damage in here perhaps.
ไอคิวสิบสี่โอ้ยโอ้โห
Go around the corner.
โดนเบล
เฮ้ย เอ้า
Oh, he's gonna
โอ้โห
Okay.
อุ้ย
Dinked, but
เก่งเรียบร้อย ulti จะมาแล้วขอไอคิวขาดสี่เม็ด
Cleans up the one. And looks like the remaining three just gonna stay sat here.
เฟยสามคนนี้ ตาย bomb
ตูด
โอ้โหไอ้เหี้ย
It's considered. Well,
เอ้าเฮ้ย เอาเลยอ๋อไอคิวอาตายเอา ulti
ไม่
เฮ้ย
All things considered for Zeta.
เป็นปะเนี่ย
พี่บอล
ฮะ
Not too bad.
ตายไม่ได้ตี
That pistol was
ไม่รู้จริงนะเนี่ย
going down eight four in the first half.
ไม่กูแก้ให้มันเดี๋ยวมันดูแย่ไงมึงเข้าใจไหม
ห้าปีแล้วนะเว้ย
เออเดี๋ยวมันดูแย่
โอเคโอเค
เออ
Looking good though on the neon still.
ใช่ เดี๋ยวมันดูแย่ไอ้เหี้ยมันตาย bomb อะเข้าใจป่ะคนมันตลกกัน
Continue to
สงสัยเล่นเกมอื่นเยอะไปหน่อย ไม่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 จริง ๆ แต่มันเป็นมุก
โอ้โหเบมี่
Well, not really giving it away. On out, slide forward. Eco finds
อะไรว้าย
Finds three.
หายหมดเลย
โอ้โห เรียบร้อยเลย
ยังไงวะเมื่อกี้ตึงตึงตึงหรือว่า
เฮ้ย ดูย้อนหลังได้ป่ะ
เขาน่าจะมี replay highlight ให้ดูป่ะ
มีแน่มีแน่มีแน่
All of the efforts of Eco.
โอ้แล้วมุมนี้ไอคิวได้แน่นอน ไม่เช็ค
Silence the blink of an eye.
เก่ง
Shut
เอ็ด
ready for it. Primmie
ผมว่าไม่
เอ๊ะ
save ว่ะไม่ save
เอแรกของทัวร์นาเมนต์
Season if he can find Sugar Zero.
อะไรนะเหมือนเอามาดริดมาเจอแมนยูฮะคืออะไร
Sugar Zero would love to
Madrid มาเจอ Man U.
deny that opportunity. Another just
โป้ง
คืออะไรครับ คือมึงเลื้อนใช่ไหม
on Corrode for Primmie.
คือแมนยูล่าสุดกดแมนซีไปแบบ คือจริง ๆ แล้วประมาณ ห้าศูนย์อะ
Pop the dimensional drift, go running.
คือ วี เอ อาร์ ช่วยชีวิตไว้อะ
Screw it. You're up eleven
มีไว้คอมไหม
Send
เขาน่าจะทำอยู่แล้วนะสำหรับ Full Sense
It's drifted into the right direction.
Sub จนลืมไว้นาวเดย์ขอบคุณสำหรับสามสิบเดือนน้องชายพี่ ขอบคุณครับ
Not sure if he's going to be able to suss out the left side angle though, but yeah, it looks like zero zero.
ดู replay ครับ
กว่าเซต้า
Be playing denial. He's got to swing it.
โอ้โห
Can't get there fast enough.
คนที่แล้วมันก็เข้ารอบไอ้นี่นี่เพย์ออฟปะ
Sussed it out at the very end, but unfortunately for Primmie, the ace.
นับเลยกี่ควยไว้คอม
Man,
หนึ่ง
I mean, again,
โอ้
goodness.
Oh my fucking god ยิงสแกนยิงคนหนึ่งสองสามไวยา
เรียกได้ว่าหมดอ่ะ
ไอ้ยา
That is just bananas.
เรียกได้ว่าคม
ไอ้ยา
เรียกได้ว่าโคตรคม
Once again for Miko.
อุ้ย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 มันก็จะดันอย่างเดียวเนาะ
สู้สั่นสู้
มันมันก็จะดันอย่างเดียวเลยอ่ะ
สั่นสู้มันสั่นสู้
Just a nice dodge here from Sense.
What a move.
อุ้ยโดนไอ้กล้องปะ
Nobody home for that T P play.
เอ้าแล้วมันยิงตัวแถบแตก
สวยนาย
Fine shit, boys.
อุ้ยแล้วนายวางเลย
Already though, site taken.
โอ้เรียบร้อย
ไปลมนั้น
That's the one rifle they had.
เรียบร้อย
Floor is Killua
โอ้โอ้ยยอย่าอย่าอย่าโดนปั๊บ
eighteen eight four.
เฮ้ย
There is the finisher.
เฮ้ยอย่า
It's like whatever was intended in this round, it never got off the
เย้ยเอาแล้วไง
That was it.
Off the rip.
ไอสัตว์เต็มบกกูบอกเลยเต็มบก
Four and zero.
อิงคือฝาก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 มึงแล้วกันเพื่อน
Spot out here onto the Viper.
ไอทีเลิฟพอออกลีกใหญ่นี่มันทำทรงนั่งถือปากกาจับสมุดนะ
Goes for the exit.
ตอนอยู่ในไทยกูเห็นเอาแต่เที่ยว
อะไรวะ ไอทีเลิฟพอออกหลีกใหญ่ที่ทำทรงนั่งถือปากกาจับสมุดนะ ตอนอยู่ในไทยกูเห็นเอาแต่เที่ยว
Forward, Eco spotted, Eco dead. Primmie
ดีมันไม่ เที่ยวไม่ใช่หรอ
will take him down. Killua once again there to try to just keep his teammates protected. Covers his Primmie
อุ้ย
down off of heaven.
เฮ้ยไอ้นายโดนไอ้นายมาอาลักกี้เลยผมบอกให้นะเว้ย
For the finisher, it's just Absol.
นายเกมหน้าเอาให้
Turn of the flash,
อุ้ย
dialed in, finds the first point.
เฮ้ยมันฟัน
Additional death.
เฮ้ย
A no scope from a decent range, but he just cannot get that reload fast enough.
โอ้โห เรียบร้อยสิบสามสี่ ขาดขาด ขาดขาดเลย
เป็นเพราะว่าผีเสื้อในแขนในนายวะ
ไม่อิงมึงฟังนะว่ากูล่อเขาตีมาสี่ห้าปี สไตล์นี้ตลอด มึงไปบอกเด็กในทีม ว่าอย่าพูดคำหยาบ
ต้องโย
เอาเกิดการสงสัยในเพกันแล้วกันแล้วไง
เกิดการสงสัยในเพกันและกันติวจังเลยกูเนี่ยแม่
เฮ้ยใจเย็น